สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาพบกับฟุตบอลซีเกมนัดที่ 3 ของทีมชาติไทยของเราครับหลังจากที่แข่งมาแล้ว 2 แมตช์นะครับเก็บได้เพียง 3 แต้มนะครับชนะ 1 แพ้ กับทีมชาติ กัมพูชาครับวันนี้ทีมชาติไทยมาในชุดสีแดงครับเริ่มเกมมาได้เพียงแค่ประมาณ 3 นาทีนะครับกัมพูชาทำฟาวล์ใน ระยะอันตรายครับไทยได้เตะฟรีคิกจากวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญโหม่งเข้าไปครับลูกนี้โหม่งเช็คไม่โดนนะครับแล้วก็มาได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็วครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับจากจังหวะที่ปั่นฟรีคิกเข้าไปแล้วไม่โดนใครนะบอลไปก็โดนเสาแล้วก็เฉาะเข้ามานะครับซัดเต็ม ไปง่ายๆเข้าไปเลยนะครับนี่ครับขึ้นนำไปแล้ว1-0สำหรับทีมชาติไทยนะครับ จากผู้เล่นหมายเลข16นะครับ จากนั้นเกมก็ดำเนินกันต่อมาเรื่อยๆครับทีมชาติไทยได้หลุดไปอีกครั้งลูกนี้โอ้โห ยิงช้าไปครับอาเลาะดอเลาะครับอาริฟานดอเลาะนะครับยิงช้าไปลูกนี้ ถ้าตัดสินใจเร็วกว่านี้ก็น่าจะได้ประตูที่2ครับไทยตัดมาอีกจังหวะลูกนี้ได้โมเช็คลูกนี้ครับอย่างได้ลูกนี้โอ้โหได้ยิงอีกก็เป็นประตูที่2ของเจ้าตัวนะครับลูกนี้ไม่เนียนพอนะครับ ไม่เนียนพอก็เลยยิงไม่ตรงกรอบนะครับถ้าตรงกรอบน่าจะเป็นประตูสูงครับเพราะผู้รักษาประตูนั้นล้มอยู่แล้วนะครับ ทีนี้สวนกลับมาเร็วครับทางกัมพูชาได้ยิงครับลูกนี้โอ้โหโดนฉลับขาผู้เล่นทีมชาติไทยนะครับแต่ก็ไม่พ้นนะครับ กวินยังใช้เท้านะครับเซฟนะครับใช้ขาเซฟไปได้ปลอดภัยนะครับลูกนี้สวนกลับมาอีกครั้งครับกัมพูชาลูกได้ยิงเน่งๆครับโอ้โหเตะยิงแป๊กนะครับลูกนี้ถ้าแปรไปเสาสองไม่น่าจะเหลือครับจังหวะนี้ นะครับ ยังไม่นิ่งพอนะครับ ไทยสวนกลับเร็วเปิดแทงทะลุช่องลูกจังหวะนี้หลุดไปแล้วครับลูกนี้จิ้มง่ายๆนะครับตรงนี้โอ้โหยังไม่ได้ครับตรงนี้ยังไม่ออกครับไหลเข้ามาไขว้ครับกรวิทยาสามไม่ผ่านนะครับ ของหลังเคลียร์ออกมาได้ก็ยังติดอยู่ที่ไทยนะครับ หนุนกลับมาใหม่ครับ ลูกนี้นะครับลูกนี้ยิงไงครับยิงครับลูกนี้เข้าสองผู้รักษาประตูของทีมชาติกัมพูชานะครับจังหวะนี้ครับโอ้โหลูกแทงทะลุช่องมาแล้วครับลูกนี้ ยังทันครับ เอกนิษฐ์ไหลต่อลูกนี้ ชาร์จลูกนี้ นะครับเป็นกรวิทยาสาครับไหลให้กับเอกนิษฐ์ นะครับชาร์จลูกนี้มันโดนหนาไปนะครับ เข้าขากันดีนะครับคู่กองหน้าคู่นี้ตัวเล็กแต่เร็วนะเอาลูกนี้แทงช่องมาสวยครับลูกนี้ ยิงไม่ทันนะครับโดนของหลังเคลียร์ออกนะครับ จับยาวไปนิดนึงนะครับ ถ้าจับไม่ยาวน่าจะได้กดหลังเท้านะครับยิงมาที่เสาสองครับลูกนี้ไทยตัดได้ที่ตอนกลางสนามครับ ลูกนี้ยังไงหลอกหลอก ลูกนี้จิ้มทะลุยิงเรียบร้อยครับง่ายๆครับกรวิทยาศาสตร์ลูกนี้ นะครับ การให้บอลของ วีระเทพนี่ไม่ธรรมดานะครับ แทงทะลุลอดกวางขาแล้วก็ทะลุช่องนะครับลูกนี้ พลิกนิดเดียวสลัดกองหลังหลุดแล้วยิงด้วยซ้ายหนึ่งๆระยะนี้ก็ไม่น่าเหลือนะครับจากการประสานงานของสองผู้เล่นทีมเมืองทองยูไนเต็ดนะครับลูกนี้เปิดตัดหลังเอาหลุดไปนะครับลูกนี้ ดูดวงบอลได้ยิงครับแต่ว่าสุดท้ายก็ยังสไลด์ได้ดีครับกองหลังของทางทีมชาติกัมพูชานะครับ นาที 38 ครับไทยได้อีกครั้งนึงครับลูกนี้ กรวิทย์จะกะจะปั่นให้เข้าเสาสองนะครับ ลูกนี้ไปช้อนใต้ลูกหน่อยนะครับก็หลุดมาทางกลับไว้ครั้งหนึ่งนะครับ ไหลมาจิ้มลูกนี้วีระเทพวิ่งอัดลงมาเต็มข้อเลยไม่ผู้รักษาประตูเซฟไม่รอดครับเป็นเอกนิษฐ์นะครับปัญญานะครับโอ้โหเป็นวรชิตครับขออภัยเป็นวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับ ตามเข้ามาซ้ำไม่เหลือซากครับลูกนี้ไทยหนีไปเป็น3-0ครับ นี่ครับกดหนึ่งๆเลยนะครับด้วยเท้าขวานะครับ จังหวะแรกก็ยิงได้ดีนะครับวีระเทพนะครับวางเท้าซ้ายยิงเต็มข้อเลยบอลก็จังหวะแรกก็มาจากวรชิตนั่นแหละนะครับจิ้มให้วีระเทพยิงนะครับ สวนกลับมาได้ยิงบ้างกัมพูชานะครับลูกนี้เหินข้ามคานไปนะครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาแข่งขันนะครับกลับมาครึ่งเวลาหลังโอ้โหได้ยิงครับไทยก็ยังปัดไว้ได้ครับ นะผู้รักษาประตูของเอาเซฟเป็นวารอนซ้ำอีกทีนึงก็ยังไม่เข้าครับ งานชุมนะครับ ผู้รักษาประตูของทีมชาติกัมพูชาช่วงนี้นะครับโดนยิงไปละลอกละลอกครับ ฟอร์มดีมากนะครับ น่าจะเตะตานะครับสำหรับทีมไทยลีกนะครับเอาหลุดไปแล้วครับ เป็นกุจับสั้นครับสับตรงนี้หลอกด้วยสายยิงลูกพันเรียบร้อยเรียบร้อยเลยครับ หายไปเป็น4-0ครับหนีไปแล้วครับผู้เล่นสำรองนะครับแมตช์นี้ของ กุจับสั้นครับเจ้าแพทริกกุจับสั้นนะครับ แมตช์นี้นะครับลงไปผู้เล่นสำรอง ลงมาก็ถึง10 นาทีนะครับทำประตูไปแล้วนะครับเอ้าลูกนี้ไทยพลาดครับได้ยิงลูกนี้ชนโคนเสาครับเกือบเสียประตูให้กับกัมพูชาครับลูกนี้ ทีมชาติไทยของเรา ไม่เนียนพอนะครับ สวนกลับมาที่เบนจามินเดวิสตบมายิงลูกเอ้าซ้ำอีกที่โอ้โหไม่เหลือครับ เป็นกุตับสั้นคนเดิมครับเพิ่งลงมาแล้วก็ยิงไป2ประตูนะครับไทยหนีห่างเป็น5โอ้โหสะใจครับมาโนโพกิ้งครับ เป็น5-0แล้วนะครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับ น่าจะ เรียบร้อยโรงเรียนจีนแล้วนะครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันผลปรากฏว่าทีมชาติไทยของเรานะครับเป็นฝ่ายเอาชนะทีมชาติกัมพูชาไป5-0เก็บ3คะแนนหมดคะแนนที่ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ